งกตป่ะพี่ก็อยากได้นะ
เออฝันอยู่
เพราะเด็กๆเนี่ยมันไม่มีสมบัติให้มันยังมาเอาสมบัติเราอีก <laughs> น่ากลัวตรงนี้
ใช่
ไม่ <laughs> เป็นไรเราเลือกได้ใครชอบอันไหนก็ แล้วแต่ความชอบความชอบพวกนี้มันไม่คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมาบอกว่ากินเด็กกินเด็กมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าบางคนไม่สามารถที่จะควบคุมอายุได้ควบคุมความรักได้ออกแบบไม่ได้ความรักบางทีมันปิ๊งขึ้นมามันเป็นเนื้อคู่มันเป็นกระดูกคู่9
อ่า ใช่ อืม
ปี 10 ปีมันรักกันอะ
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใจเขารักเรา เราต้องดูแลตัวเองไหมไม่ใช่เดินไปไหนกับเขาแล้วเป็นไงอายไหม
อ่า
เฮ้ยเอาแม่มาด้วยเหรอ
ตายละสะเทือนใจเหลือเกิน
นั่นแต่ว่าเวลาเราไปไหนแล้วไปกับแฟนแฟนอายุน้อยกว่า หน้ามันแก่กว่าเราไง
อืม
เราก็รู้สึกแบบหมาเป็นนางพญาเลยนะเป็นนางพญาอะไรอย่างนี้
อ่า เออเป็นควีนทันทีนะ
ถูกเป็นราชินีผึ้ง
เอ้ยตายละ
งั้นเรามาถามเคล็ดลับของคุณหมออ้อยดีกว่าว่าคุณหมออ้อยเนี่ยมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงดูคุณหมออ้อยเชฟปาขนาดนี้ผิวพรรณดีมาก
อ่ะ ตอบไม่ยากกินเด็ก
กินเด็กอ๋อ
ไม่ใช่ล้อเล่นอันนี้เป็นชื่อเพลงชื่อเพลงก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นชื่อมันแรงแต่ว่าเนื้อข้างในอ่ะน่ารักน่ารัก
อ่า ครับผม
เป็นเหมือนแบบมีคนกล่าวหาว่าเรากินเด็กนู่นนี่คือมันช่วยไม่ได้อ่ะผู้ใหญ่ไม่กล้ามาจีบอ่ะอายุเลย30กว่ากล้าจีบหมออ้อยไหม หลายคนบอกว่าไม่กล้าจีบหรอกเรียกมันไหวเหรอ
อ่า
มันกินเก่งแต่งตัวเก่งนู่นนี่นั่นแต่เด็กใจถึงไง
อืม ใจถึงนะ
พวกเด็กใจถึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการกินเด็กกินเด็กนั้นเป็นเรื่องขำๆฮาๆกันในวงการบันเทิงแต่การดูแลสุขภาพบอกแล้วว่า5อนะคะแล้วข้อสำคัญก็คือการออกกำลังกายมีใครทำได้ทุกวันปะอันนี้ไปสมัครฟิตเนสมานะคะ
โอ
ยังไม่ได้เล่นเลย
้
เมื่อหลายปีที่แล้วตั้งแต่เด็กๆไปสมัครตลอดชีวิตที่ฟิตเนสเฟิร์ส 50,000 ไม่เคยออกกำลังกาย ไปดำน้ำไปเรียนมาสกูบ้าไดวิ่ง
ครับ
หมดไปเป็นแสนค่ะไปดำอยู่ 3-4 ครั้งไม่ไปแล้ว
ไม่ไปละ
ไปซื้อไม้แบตมาใหม่เมื่อ3 เดือนที่แล้ว มีหนุ่มมาจีบ
นี
เล่น่แบตอยากเล่นบ้างไปซื้อไม้แบตอันดีๆเลย2 อันไม้ละ 5,000 กว่าบาท ไม่ได้เล่นค่ะเล่น2 ครั้งลงรูปถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเสร็จปุ๊บเฮ้ยอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันออกกำลังกายไม่ไป ไม้แบตวางอยู่หัวนอน และตอนนี้กำลังฮิตเฟอร์บี้เกี่ยวไหม
อ่า
ใช่เฟอร์บี้
อยากเด็กไง
อยากเด็ก
แอปถือเฟอร์บี้ถ่ายอินสตาแกรม
นางก็ซื้อมาสองตัว
2 ตัวเกือบหมื่นนะตอนนี้นะถ้ามันเป็นสี two-tone กำลัง in trend
ถูกต้องค่ะ
แล้วเป็นยังไง10,000แอปเด็กแล้วช่วยเด็กไหมไม่เด็ก
อืม
เหมือนคนบ้านะอยู่ดีวันๆไม่มีผู้ชายคุยด้วยคุยกับเฟอร์บี้อะ
เฟอร์บี้
เอาวางอยู่หัวแล้ว
ถึงบอกไงเป็นเส้นบางๆระหว่างเราเฟอร์บี้
เต้นเต้นเต้น นั่น ถูกแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงอาหารเสริมก็เป็นเคล็ดลับของหมออ้อยเหมือนกันคือกินอาหารเสริมอาหารเสริมเนี่ยเมื่อสมัยก่อนสัก10
อ่า
ปีที่แล้วตอนนั้นอายุ10 ปีก็30
อ่าครับ
30ก็ เฮ้ยยังอยากอยู่ในวงการอะ อยากทำงานสู้กับเด็กๆหน่อยทำไงดีหาอาหารเสริม บินไปถึงนี่เลยนิวซีแลนด์ตอนนั้นนิวซีแลนด์เนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องอาหารเสริมเพราะประเทศเขาเนี่ยจะแบบว่าเป็นประเทศใหม่
ครับ
อากาศ
อากาศดี
ดี
ดี
นะธรรมชาติพวกสมัยก่อนจะมีพวกอะไรลกแกะลกวัวลกเด็กลกอะไรเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะไปหมดพลาเซนต้าต่าง
อ่ะไอเราก็ฮีตามเขาก็กินไปกินเสร็จเป็นไงฮอร์โมน
ๆอืม
ในโลกเป็นไงมีฝ้าขึ้นนี่มาเลยมาเลยแล้วไปดำน้ำไปสกูบ้าอีกฝ้าขึ้นมาสองข้างเลย
อืม
เลิกหลังจากนั้นก็มีปลาทะเลกำลังฮิตนะ
อ่า
สารอาหารจากปลาทะเลน้ำลึกอ่ะเราก็ไปซื้อกินกล่องละ
ใช่ครับ
3,000 4,000 ก็กินกินกินจนกระทั่งแบบมันก็ช่วยได้บ้างอะแต่ทางนี้ทั้งนั้นแดดเมืองไทยมันแรงขึ้น
ครับ แรงมากจริง
สมัยก่อนจำได้ตอนอายุสักประมาณ20กว่าๆ30เนี่ยทำพฤกษาคลินิก ครีมกันแดดเนี่ย SPF 15 พอค่ะ
ๆอ่า
จะตีบงตีแบดพาเด็กไปตลาดเปิดท้ายขายของสู้แดดตายเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะ 15 ไม่พอ
สบายมาก ไม่ได้แล้ว
SPF ไม่พอต้อง40ปัจจุบัน60ค่ะใครที่ใช้ครีมกันแดดนะคะอย่าซื้อต่ำกว่า60ไม่ได้ผลเลย
ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่อยู่สมัยก่อนใช้สารไอ้พวกแบบว่าพาบ้า
อืม
นะใช้เราจะเป็นบ้าค่ะหน้าขาววอกเลยถ่ายรูปมาเหมือนผีจีนกระดึ้งกระดึ้งกระดึ้งนะคะน่ากลัวแล้วมันอันตรายด้วย
ครับ
นะเพราะยิ่งใช้หน้าก็จะเหมือนแบบคนขาวแบบกระดาษ A4 อ่ะถ่ายรูปออกมาตายแล้วนึกว่าเพิ่งซีหลอกออกมาจากเครื่อง
อืม เออ
จมูกตาเตอหายหมด
ขาวหลอกเลยทีเดียว
ถูกเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นพวกไทเทเนียม
อืม
ไทเทเนียมตอนนี้ก็ปลอดภัยสุดนะคะแล้วก็บางคนเมื่อสมัยก่อนอุ้ยลองผิดลองถูกมาเยอะใช้อะไรนี่เลย ไฮโดรควิโนนเหมือนที่ไมเคิลแจ็คสันใช้อ่ะ
ไฮโดรควิโนน อืม
ฉีดเข้าเส้นเข้าแคปซูลมาผสมในยาฝ้าทาแล้วหูเส้นเลือดแดงเถือกเลยแล้วหน้าแทนที่จะหายฝ้ากลับกลายเป็น
ขึ้น
burn
เบอร์
สังเกตว่าหลายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวผัดกับข้าวทาครีมกันแดดปุ๊บมีปฏิกิริยากับแสงแดดพอเจอกันทำปฏิกิริยากับแสงที่ความร้อนหน้าแทนที่จะแบบว่าฝ้าหาย burn ไหม้แล้วกลายเป็นฝ้าลึก
ฟ้าลึก
ฝ้าลึกรักษาไม่ได้อ่ะก็ไป baby face สมัยก่อนก็จะมี baby face ลอกกันเข้าไป สังเกตว่าคนอายุสักประมาณ40เมื่อยุคนั้นเนี่ยกำลังบ้าพวกไฮโดรควิโนน
อืม
พวกลกเด็กนะพวก baby face เป็นไงล่ะตอนนี้ต้องใส่หน้ากากกันทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ
รุ่นนั้นอะแย่ละ ถ้าเกิดจะมารักษาเดี๋ยวนี้ก็จะมีเลเซอร์ช่วยแต่ทีนี้หลายคนเท่าที่ดูหน้าแล้วเนี่ยแน่นอนยังไม่ถึง30ใช่ไหมรู้
อ่า
เพราะหน้ายังเด็กกันทุกคนนะ เราต้องแอปเอาไว้บัตรประชาชนตอนนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นใช้นางสาวได้
อ่า
ใครจะนางใครจะอะไรก็เป็นนางสาวหมด
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ละขนาดนายเปลี่ยนเป็นนางสาวได้เลย
นั่นเนาะเออควรจะ
สู้เขา สู้เขาแล้วเนี่ยตอบนี้เนี่ยเราจะเด็กกันทั่วหน้าไม่ว่าอายุ่เท่าไหร่ก็
ใช
เราไม่สนใจ
ไม่สนใจ
อายุเป็นเพียงตัวเลข อย่าให้ริ้วรอยมันบอกว่าคุณมีประสบการณ์เยอะเปล่าแอ๊บไว้
แบบไว้
มีประสบการณ์แล้วเก็บไว้ภายใน เอาไว้หลอกเด็กต่อ มันหลอกเราเราหลอกกลับ
เป็นเคล็ดลับที่ดีที่เราควรจะจดจำไว้
ถูกต้องเรา advance กว่ามันอีกหนึ่งขั้นนะคะ
เออ
นี่ก็เป็นเรื่องของอาหารเสริมที่ในอดีตชาตินะคะ ใช้คำว่าอดีตชาตินะคะ เราก็เรียนรู้ผิดผิดถูกถูกมา